สวัสดีครับ ผมนะครับนายณพลกาเกตนะครับชื่อเล่นชื่อพีทนะครับ มาจาก UP Travel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสถานที่สำคัญของเมืองพะเยานะครับ ซึ่งสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งเหมือนกันที่ชื่อว่าเป็นอนุสาวรีย์เลยก็ได้นะครับ ที่ชื่อว่า แฮนด์มาร์กบอร์ดเยสเซนนะครับ อยากรู้เป็นไงตามมาเลยครับ
นายร้อยเอกแฮนส์ มาร์ควอร์ด เยสเซ่น เป็นชาวเดนมาร์ก ได้รับการชักชวนจากพันโทพระยาวาสุเทพ ให้เข้ารับราชการในกรมตำรวจเมื่อปี พุทธศักราช 2443 ต่อมาได้เลื่อนยศเป็นนายร้อยเอก ตำแหน่งครูฝึกตำรวจภูธรที่จังหวัดเชียงใหม่ และถูกส่งเป็นผู้การตำรวจภูธรลำปาง ในบังคับบัญชาของพันตรีเจ้าราชภาติวงศ์ ผู้บังคับกองตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2445 กลุ่มเงี้ยวเป็นกบฏเข้าตีนครลำปาง นายร้อยแฮนส์ มาร์ควอร์ด เยสเซ่น ได้คุมกำลังหนึ่งหมวดเข้าตีต่อสู้ป้องกันนครลำปางไว้ได้ และเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2445 ได้ทราบข่าวว่ากลุ่มเงี้ยวจะเข้าตีแขวงเมืองพะเยา จึงได้คุมกำลังตำรวจเป็นกองหน้าที่มีทหารเป็นกองหลวง ร้อยเอกแฮนส์กับร้อยโทชุ่ม พร้อมตำรวจ 22 นาย ออกเดินทางล่วงหน้ามาถึงบ้านแม่กาห้วยเกียง แขวงเมืองพะเยา เกิดปะทะต่อสู้กันอย่างดุเดือด และได้ถึงแก่กรรมขณะปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามกบฏเงี้ยวที่เมืองพะเยา โดยถูกพวกกบฏเงี้ยวแบบซุ่มยิงข้างทางที่บ้านแม่กาท่าข้าม เมืองพะเยา
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึง ปากทางเข้านะครับของอนุสาวรีย์แล้วนะครับ คือสถานที่นี้ บรรยากาศเงียบมากนะครับแต่ว่าก็มีถนนผ่านอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ ผู้คนนะครับก็ผ่านก็ถึง ทางเข้าได้ตลอดเวลานะครับก็สามารถ แวะมาชมได้ตลอดเวลานะครับจะเป็นยังไงก็เข้ามาได้เลย ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ อนุสาวรีย์แฮนส์มาร์ควอร์ดเยสเซนนะครับ ซึ่ง นี่ครับดูเลยครับ ตั้งตระหง่านนะครับ สมเกียรติมาก สุดยอดมากครับ บัตรของท่านนี้ คือ เท่าที่ผมได้ศึกษามานะครับ ท่านนะครับ ได้ กวาดต้อนนะครับกองกำลังเงี้ยวนะครับซึ่ง ทางท่านนะครับกองกำลังของท่านได้ทราบมาว่า ทางกลุ่มเงี้ยวเนี่ย จะเข้ามาตีแขวงเมืองพะเยานะครับท่านก็เลยได้จัดกองกำลัง ไล่ตามนะครับ แล้วก็ท่านก็ไล่ตามนะครับ จน ประมาณว่า ท่านเนี่ย ไล่แล้วจนเขาสวนมายิง ตัวเองตีท่านนะครับด้วยกล้องกระสุนนะครับขนาด ทำการกวาดต้อนกลุ่มเงี้ยวนะครับท่านก็เสียชีวิตตรงนี้นะครับ ซึ่ง ศพของท่านนะครับได้ถูกฝังไว้ที่จังหวัดลำปางนะครับ แต่ว่าชาวเมืองพะเยาก็ยังเห็นความสำคัญนะครับ ต่อความสำคัญที่ท่านได้ปกป้อง จังหวัดนี้นะครับ ทางจังหวัดนะครับก็เลยได้สร้างอนุสาวรีย์นะครับ ขึ้นนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ท่านนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเรามองดูรอบๆนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับ ครับ ก็ สร้างมาเพื่อ ให้ลูกหลานนะครับ ได้ เข้าชมนะครับได้ศึกษานะครับได้ดู ได้ให้รู้ว่า ครั้งหนึ่งท่านเคยปกป้อง แผ่นดินนี้ ยากเย็นเท่าไหร่ครับ ครับ ก็ ในทุกๆปีนะครับก็จะมี ตำรวจของจังหวัดพะเยานะครับ เข้ามา สักการะเคารพท่านนะครับ ซึ่ง เคารพสักการะทุกๆปีนะครับซึ่งท่าน เป็นตัวอย่างของจังหวัดพะเยานะครับในการ ปกป้องประชาชน ในละแวกนี้นะครับหรือว่าในจังหวัดนี้นะครับ ซึ่งก็ อย่างที่บอกครับก็จะมีการเคารพ ท่านทุกๆปีนะครับเพื่อ ให้เกียรติแก่ท่านนะครับในการที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและ จังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับ สถาน ที่ตั้งนะครับ ที่เยี่ยมชมแห่งนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ติดกับถนนพหลโยธินนะครับ เราจะสังเกตง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าเรามาจากในตัวเมืองพะเยานะครับ ผ่าน ไปจะเข้าไปจังหวัด แพร่น่านนะครับไปเข้าจังหวัดลำปางนะครับ ก็จะผ่านด่านตำรวจ นะครับ ประมาณ300ถึง500 เมตรนะครับ ก็ระหว่างทางครับก็จะเจอ บ้านร้างครับ บ้านร้าง สถานที่แห่งนี้จะติดกับบ้านร้างครับ ใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์ของท่านนะครับ ซึ่ง หาก ท่านผู้ชมคนใดนะครับ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับ สถานที่ตั้งแห่งนี้ก็สอบถามได้ที่ เทศบาลตำบลแม่กานะครับ ซึ่ง จะ เลยไปอีกประมาณ1 กิโลเมตรก็จะถึงนะครับ ครับ สรุปครับ ถึงแม้นะครับ ท่านจะไม่ได้เป็นตำรวจที่นี่หรือว่าท่านไม่ได้เป็นตำรวจชาวไทยนะครับ แต่เพราะว่าประชาชน ชาวไทยหรือว่าชาวลำปางหรือว่าแม้กระทั่งชาว เมืองพะเยาที่นี่เองนะครับ ก็ยังเคารพยกย่องแก่สิ่งที่ท่านได้ทำไว้นะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูกหลานและตำรวจไทยได้ ตระหนักถึงความ เป็นวีรบุรุษของคนไทยนะครับ ครับ
พฤกษผกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนต์เสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา